เรียนไม่เข้าใจนี่
อืมเรื่องหาวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
เรียนอะไรก็ไม่เข้าใจสมองผู้ชม
อ่านไงให้เข้าใจวะเนี่ย
เราเรียนไม่เข้าใจหรืออาจารย์สอนไม่เข้าใจวะ
เราเรียนไม่เข้าใจเองหรือเปล่า
โอ้โหอย่างยาก
ไปถามอาจารย์
อาอาจารย์ครับครับผมสวัสดีครับ อาจารย์
ไม่เข้าใจเรื่องอะไร
นี่ค่ะ อุปนัยเชิงคณิตศาสตร์ค่ะ
แล้วนี่เลยครับ ยากมาก
การอุปนัยใช่ไหมครับ
ครับ
อุปนัยเนาะ อุปนัยมันจะแบ่งเป็นสองอย่างใช่ไหม ก็คืออุปนัยจะมีจะมีขั้นพื้นฐาน แล้วก็ขั้นอุปนัยใช่ไหม
ครับ
อ่าโอเคไม่มีอะไรใช่ไหม
ครับผมอาจารย์มาติวให้นี่ผมรู้สึกว่าผมโอเคขึ้นเลยนะครับ แต่ก็ยังมีบางเรื่องที่ยังไม่เข้าใจเดี๋ยว
อ๋อ
วันที่ที่อาจารย์ว่างแล้วผมมาผมจะไปทักหาอาจารย์นะครับให้อาจารย์ติวให้ผม
โอเคครับ โอเคโอเค
ครับ ได้ สบายใจ ใช่ครูจะเป็นไงก็ต้องสู้กัน
มานักศึกษา
สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
สวัสดีครับอ่าเป็นไงบ้างเราติวกันวันนั้น
ครับดีขึ้นอยู่ครับ
ดีขึ้นไหมข้อสอบทำได้ไหม
ทำได้ครับ
ทำได้ครับ
แน่ใจได้บอกว่าทำได้
แน่ใจครับเพราะ
ในใจสิครับ
แน่ใจ
อาจารย์ช่วยติวในวันนั้นนะครับ ผมเลย
อ่าโอเค
มีความรู้มากขึ้นในการสอบครับ
อ่าโอเค ถ้ามีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวติดต่อกันอีกได้นะ
ได้ค่ะ
ครับ
โอเค งั้นอาจารย์ไปก่อนนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผม โอเคหวังว่าพวกเราจะตั้งใจเรียนกันต่อไปเนาะ
ตั้งใจครับ
ครับ บ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ